ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ที่ pongsakclinic เพอร์ซิสวันนี้เฟียจะมาทำอะไรกับกรอบหน้าไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สองสามเริ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟียนะคะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับขนตาปลอม แล้วก็เป็นผู้จัดการช่างแต่งหน้าท่านหนึ่ง ที่ดังมาก <laughs> บอกไว้ก่อน กังวลหนอหุยแก้มเลยแก้มกับกรอบหน้าก็คือเป็นคนไม่มีกรอบหน้าถ้าดูว่าแก้มกับคอนี่ติดกันแล้วอ่ะก็เลยแบบ ปัญหาหนักเลยทำไงก็ไม่มีกรอบหน้าสักที ใช่เวลาถ่ายรูปไม่รอดงานเวลาเอียงข้าง ใช้ contour ทุบทุบทุกทุกเช้าเลยทุบจนแบบ contour หมดก่อนแป้งอ่ะ <laughs> ใช้หนักหน่วงมากแต่ว่ามันก็แบบไม่ไหวแล้วอ่ะเราอยากหน้าเล็กแบบตื่นเช้ามาล้างหน้ามาโดยไม่มีเครื่องสำอางแล้วหน้าเล็กจริงๆ Ulthera เหรอเอาจริงเฟียก็ผ่านมาหลายอย่างแล้วนะหน้าเนี่ยสมบุกสมบันมาก เข็มเข็มฉีดมาหมดแล้วแต่ว่าคิดว่าชอบเครื่องชอบทำเครื่องเลยก็เลือก Ulthera เพราะ Ulthera มันไม่ร้อน แล้วก็ ความแรงอ่ะมันสูงสุดแล้ว เพื่อนทำมาก็ได้ผลกันแบบเยอะเลยก็เลยเอาวะฉันเลือกเครื่องนี้แหละอยากลองสักครั้งหนึ่งเพื่อนอ่ะแนะนำมาก่อนนะแล้วเพื่อนทำแล้วมันได้ผลแต่เราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเราก็ ผ่านผ่านไปจนมาแบบเอาวะช่วงนี้อยากกรอบหน้าเล็กจริงๆแล้ว pongsakclinic เพอร์ซิสเนี่ยเขาก็เพิ่งเปิดสาขาที่สยามสแควร์วันแล้วมันใกล้บ้านมันใกล้เดินทางสะดวกก็เลยว่ามาลองที่นี่แหละแล้วก็มาทำที่นี่เลยตัดสินใจแป๊บเดียว ไม่ต้องคิดหนักเลย Ulthera เนี่ยมันเป็นเครื่องที่หนึ่งที่แบบ ที่มันทำให้ยกกระชับแล้วก็ทำให้ผิวดีขึ้นด้วยมันเป็นเครื่องที่ทุกคนแบบต้องผ่านทำกันมาหมดทุกคนแล้วอะ ที่แล้วที่นี่นะคะ pongsakclinic เปอร์ซิสเขามีโปรโมชั่นดีๆด้วย ก็เลือกทำที่นี่เลยแล้วก็ตอนนี้เพียงแค่คุณเนี่ย add ไลน์คำว่า pongsakclinic เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า ULT002 คุณได้โปรโมชั่นแล้วส่วนลดมากมายแน่นอนค่ะ